สวัสดีครับ ช่วงนี้ประมาณ5 โมงเย็นนะครับ แนวทางหวยลาวครับทีเด็ดเลยครับงวดวันที่8/10/63ทีเด็ดครับ2ตัวเลยครับ วันนี้ตอนนี้น่าจะเด็ดมากครับ มีสิทธิ์ถูกครับ3 3 1 3 2 3 4 3 5 4 4 2 4 3 4 6 4 7ผมให้นี่ครับ3 2ครับ มาแน่ๆครับ4 3ครับ วิ่งครับผมว่าน่าจะมา วิ่ง ผมว่า3มาแน่ครับ3แต่ไม่รู้จะคู่กับอะไรนะครับ3เด่น3ลอง4ครับ มาแน่ๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจช่องเล็กๆด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆครับ สวัสดีครับ